สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ วันนี้ขอนำเสนอแบงค์100มีมา3รูปแบบให้นำเสนอนะคะ อันนี้นะคะ ได้มาด้วยความบังเอิญมากๆ คือไปเติมน้ำมัน แล้วเด็กปั๊มทอนเงินมาให้พอ เราเห็นปุ๊บเนี่ย เก็บแยกต่างหากทันทีเลยดีใจมาก แอบเก็บอาการไม่ให้เด็กปั๊มเห็นนะคะเนี่ย ส่วนอันนี้ เราไปกด ATM แล้ว คือโดยปกติจะกด เป็น คือเราจะไม่กดเป็นแบงค์พันอะไรประมาณนี้ค่ะ เราจะกดเป็นแบบ 900 จะมีเศษ 900 เพื่อสะดวกในการเอาไปใช้งานนะคะ พอดีก็มีแบงค์นี้ติดมาด้วย ดีใจมาก ส่วนอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เราไปกด ATM มา ก็ด้วยมีเศษ 900 เหมือนกันนี่แหละ ก็แบงค์ร้อยนี้ติดมาด้วย ดีใจมากๆนะคะ เพราะ2ใบนี้นี่ไม่มีวาสนาจริงๆนะคะ ทั้งหมด3ใบนี้เนี่ยมาด้วยความบังเอิญแล้วก็ ตื่นเต้นมาก ดีใจมาก ถือว่าเป็น ของขวัญวันปีใหม่ที่ ทรงคุณค่ามากๆเลยนะคะ เอามานำเสนอให้ทุกคน เป็นที่ระลึกนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะคะอ้อ บอกอีกอย่างหนึ่งลืมไปว่าเราจะพยายามบอกทุกคลิปว่าเราไม่รับซื้อนะคะ เราแค่ถ่ายเอาไว้เป็นที่ระลึกเท่านั้นนะคะ นอกนั้นคือเราไม่ได้มีเงินทองมากมายพอที่จะ มารับซื้อนะคะ สวัสดีปีใหม่ 2566 นะคะ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับฟังรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ